สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูจะมาสอนเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ตอนเช้าพ่อค้าใช้เวลาขายของ 3 ชั่วโมง 35 นาที ตอนเย็นใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาที พ่อค้าขายของทั้งตอนเช้าและตอนเย็นใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ คำถามของเราก็คือ โจทย์ถามอะไร เวลาที่นักเรียนนะคะ อ่านโจทย์ปัญหาแล้ว สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ จะอยู่ในประโยคท่อนสุดท้ายนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออยู่ในประโยคข้อสุดท้ายก็คือ พ่อค้าขายของทั้งตอนเช้าและตอนเย็นใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่เราต้องคิดคำนวณหาคำตอบมานะคะ ค่ะคำถามต่อมาถามว่าโจทย์บอกอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ บรรทัดนี้เลย บรรทัดที่ครูขีดเส้นใต้สีน้ำเงินนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ ตอนเช้า พ่อค้าใช้เวลาขายของ 3 ชั่วโมง 35 นาที ตอนเย็นใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะว่า พ่อค้าใช้เวลาขายของ ไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีบ้างนะคะ ค่ะสำหรับการที่เราจะมาคิดหาคำตอบนะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะสำหรับแผนภาพแนวคิดนะคะ เราก็อาจจะ ลองเขียนดูนะคะว่า ตอนเช้าเนี่ย พ่อค้า ใช้เวลาขายของ ตอนเช้า นะคะจะใช้เวลาขายของ 3 ชั่วโมง 35 นาที ค่ะสำหรับตอนเย็นใช้เวลา ตอนเย็นจะใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ และคำถามก็คือพ่อค้าขายของทั้งตอนเช้าและตอนเย็นใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็คือตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้า กับตอนเย็นเนี่ย ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเนี่ยพ่อค้าขายของใช้เวลาเท่าไหร่แสดงว่าเราต้องนำทั้งตอนเช้า เวลาตอนเช้ากับเวลาตอนเย็นมารวมกันนะคะ คือเอามาบวกกัน เราก็จะทราบว่า พ่อค้าขายของทั้งตอนเช้าและตอนเย็นใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ สำหรับการเขียนแสดงวิธีทำนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ พ่อค้าใช้เวลาขายของหน่วยเป็นชั่วโมงกับนาทีนะคะ เราก็จะเขียนวิธีทำในบรรทัดแรก แล้วก็เว้นระยะห่างมานะคะ เราก็จะเขียนหน่วย ชั่วโมงนะคะ และหน่วยนาที แบบนี้นะคะ และขึ้นบรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ ตอนเช้า พ่อค้า ขายของตอนเช้านะคะ ขายของตอนเช้า3 ชั่วโมง พ่อค้าขายของตอนเช้า3 ชั่วโมง 35 นาทีนะคะ เราต้องเขียนตัวเลขให้ตรงกับหน่วยที่เราเขียนไว้ข้างบนนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกอีกก็คือ ตอนเย็นขายของ ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ เราต้องเขียนให้ตรงหลักกัน คำถามก็คือสิ่งที่โจทย์ถามคือ ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ พ่อค้าใช้เวลาขายของไปทั้งหมดเท่าไหร่ รวม ขาย ของ ตอนเช้าและตอนเย็น ก็คือเราได้คิดไปแล้วว่าคือต้องเอามา บวกกันนะคะ เราก็จะบวกในหน่วยนาทีก่อนนะคะ5บวก0ได้5 3บวก4ได้7นะคะ แล้วก็มาบวกต่อในหน่วยชั่วโมงนะคะ3บวกกับ4ก็จะได้7นะคะ เราก็จะได้คำตอบ7ชั่วโมง75นาทีซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตรงหน่วย70หน่วยนาทีเนี่ยมันเป็น75นาทีนะคะซึ่งเราสามารถ ทำ75นาทีให้เป็นชั่วโมงได้นะคะ เราก็มาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งหรือ75นาทีเนี่ยเราทราบว่าใน1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีนะคะเราก็ทำ75นาทีให้เป็น ชั่วโมงและนาทีก็คือจะได้75เนี่ยทำไปเป็นชั่วโมง ก็จะได้1ชั่วโมงใช่ไหมคะและอีก กี่นาทีคือเอา75มาลบกับ60ก็จะเหลือ15นะคะก็จะได้ว่า75นาทีทำเป็นชั่วโมงก็จะได้1ชั่วโมงกับอีก15นาที นะคะ1ชั่วโมงตรงนี้นะคะเราก็จะไปรวมกับ7ชั่วโมงก็จะกลายเป็น8ชั่วโมงเหลือเศษอีก15นาทีนะคะเราก็ตอบเลยว่า พ่อค้าขายของ ตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ใช้เวลา8ชั่วโมง15นาทีนะคะ สำหรับโจทย์ข้อต่อไปนะคะเรามาอ่านเลยนะคะพิมพ์ทำว่าวใช้เวลา3ชั่วโมง40นาที เพชรทำว่าวขนาดเดียวกันใช้เวลาน้อยกว่าพิมพ์55นาที เพชรใช้เวลาทำว่าวเท่าไรนะคะ ค่ะโจทย์ปัญหานี้เราอ่านจบแล้วนะคะถามว่าโจทย์ถามอะไรสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะอยู่ในประโยคสุดท้ายนะคะของ โจทย์ปัญหาก็คือนี้เลย โจทย์ถามว่าเพชรใช้เวลาทำว่าวเท่าไหร่นะคะ สำหรับสิ่งที่โจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกว่าพิมพ์ทำว่าวใช้เวลา3ชั่วโมง40นาที กับอีกประโยคนึงคือเพชรทำว่าวขนาดเดียวกันใช้เวลาน้อยกว่าพิมพ์55นาทีนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกกับเรามานะคะ และเราจะมาหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ เราลองมาเขียนเป็นแผนภาพแนวคิดดูนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมาคือพิมพ์ทำว่าวนะคะ พิมพ์เนี่ยใช้เวลา3ชั่วโมง40นาที อันนี้คือพิมพ์นะคะ พิมพ์ทำว่าวใช้เวลาเท่านี้นะคะ พิมพ์ ส่วนเพชรทำว่าวขนาดเดียวกัน แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่าพิมพ์อีก เพชรนะคะ เส้นเวลาก็ต้องน้อยกว่าพิมพ์นะคะ เพชรทำว่าวใช้เวลาน้อยกว่า พิมพ์น้อยกว่าเท่าไหร่ ก็คือตรง น้อยเขาบอกว่าน้อยกว่า55นาที แสดงว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคือเวลา ที่เพชร ทำว่าว น้อยกว่าพิมพ์นะคะ แล้วเราจะหาคำตอบยังไง ก็แสดงให้เห็นว่า พิมพ์กับเพชรเนี่ยใครทำว่าวใช้เวลามากกว่ากันคำตอบก็คือพิมพ์ใช้เวลามากกว่า เพชรใช้เวลาน้อยกว่า ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าเพชรใช้เวลาทำว่าวเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้อง นำ มาลบกันนะคะ ก็จะได้คำตอบของ เพชรนะคะ ว่าใช้เวลาทำว่าว เท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ ก็เขียนวิธีทำก่อน บรรทัดแรกนะคะ เราจะเขียนหน่วย ชั่วโมง และหน่วยนาทีนะคะ บรรทัดต่อไปเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมา ก็คือพิมพ์ทำว่าว ใช้เวลา3ชั่วโมงนะคะ กับอีก40นาทีเขียนให้ตรงหน่วยของ เวลานะคะ ต่อมาเพชรทำว่าวขนาด เดียวกันใช้เวลาน้อยกว่าพิมพ์55นาที เราอาจจะเขียนย่อก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์มาบอกมามันยาวเราก็ย่อให้เข้าใจได้ครูก็จะย่อเขียนแค่ว่าเพชร ทำ ว่าว เพชรใช้เวลาน้อยกว่า เพชรใช้เวลาน้อยกว่าพิมพ์55 นาทีก็คือต้องหยุดตรงนี้นะคะ55อยู่ตรงหน่วยนาที แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเพชรใช้เวลาทำว่าวเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาเขียนในบรรทัดที่3ค่ะเราก็จะมาคำนวณลบกันนะคะ เราจะเห็นว่าตัวตั้งของเรา40นาทีลบ55นาทีนะคะลบไม่ได้เพราะว่าน้อยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะลบกันไม่ได้ดังนั้นหน่วยนาทีต้องไปยืมหน่วยชั่วโมงนะคะ มา1ชั่วโมง จาก3โดนยืมไป1ชั่วโมงนะคะก็จะเหลือ2ชั่วโมง ตรงหน่วยนาทีนะคะยืมมา1ชั่วโมงเราทราบว่าใน1ชั่วโมงมี60นาที ตรงนี้นะคะยืมมา1ชั่วโมงก็จะเท่ากับ60นาทีรวมกับของเดิมที่มี40นาทีนะคะ60บวกกับ40ก็จะเท่ากับ100นะคะ100นาที แล้วเราก็จะลบกันเลย100ลบกับ55ก็จะเหลือ45นะคะตรง2ชั่วโมงนะคะ ไม่ตรงนี้ไม่มีตัวลบก็นำคำตอบมาใส่เลยก็คือ2ชั่วโมงนะคะเราก็จะได้คำตอบ เท่ากับ2ชั่วโมง45นาทีนะคะก็คือเวลาที่เพชรใช้ทำว่าวนะคะเราก็จะมาตอบเลยค่ะ ตอบว่าเพชรทำว่าวใช้เวลา2ชั่วโมง45นาทีนะคะเขียนตอบเป็นเลขไทยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ปัญหาอีกสักข้อหนึ่งนะคะนักวิ่งมาราธอนเริ่มวิ่งเวลา 5:20 น.ใช้เวลาวิ่ง2ชั่วโมง15นาทีจึงถึงเส้นชัยนะคะนักวิ่งมาราธอนถึงเส้นชัยเวลาใด โจทย์ถามอะไรนะคะก็คืออยู่ประโยคสุดท้ายของโจทย์ปัญหาก็คือนักวิ่งมาราธอนถึงเส้นชัยเวลาใดนะคะคือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะว่าเวลาใด ต่อมานะคะโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่า นักวิ่งมาราธอนเริ่มวิ่งเวลา 5:20 น.กับใช้เวลาวิ่ง2ชั่วโมง15นาทีนะคะจึงถึงเส้นชัยนะคะ สำหรับแนวคิดนะคะในการคิดหาคำตอบนะคะเราลองมาเขียนเป็นเส้นเวลานะคะ เขียนเส้นจำนวนเวลานะคะ ลากเส้นมา1เส้นนะคะคือเส้นจำนวนเวลา เราก็จะเขียน จุดเริ่มต้นที่นักวิ่งมาราธอนเริ่มวิ่งคือเวลา 5 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ ใช้เวลาวิ่ง 2 ชั่วโมง 15 นาที จึงถึงเส้นชัยใช้เวลาวิ่ง 2 ชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะแบ่งเส้นเวลาช่องละ 1 ชั่วโมงแล้วก็เริ่มวิ่งไปครบ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงผ่านไป 1 ชั่วโมงผ่านไปจาก 5 นาฬิกา 20 นาทีเพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมงก็จะกลายเป็นเวลา 6 นาฬิกา 20 นาทีนะคะบวกเพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมง จาก 6 นาฬิกา 20 นาทีบวกเพิ่มอีก 1 ชั่วโมงก็จะกลายเป็นเวลา 7 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ และโจทย์บอกว่าใช้เวลาวิ่ง 2 ชั่วโมง 15 นาทีตอนนี้นะคะวิ่งไปแล้ว 2 ชั่วโมง เหลืออีก 15 นาทีนะคะ บวกเพิ่มอีก 15 นาทีจาก 7 นาฬิกา 20 นาทีบวกเพิ่มอีก 15 นาที ก็จะกลายเป็นเวลา 7 นาฬิกา 20 นาทีบวกเพิ่มอีก 15 นาทีก็จะเป็นเวลา 35 นาทีนะคะ ดังนั้นคำตอบนักวิ่งมาราธอนถึงเส้นชัยเวลาใดก็คือเวลา 7 นาฬิกา 15 นาทีนั่นเอง อันนี้คือแนวคิดนะคะในการหาคำตอบ ถ้าเกิดเราจะแสดงวิธีทำนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ค่ะจากหน้าเมื่อกี้นะคะเราได้ ลองเขียนแผนภาพการคิดไปแล้วนะคะถ้าเกิดเราจะมาแสดงวิธีทำนะคะเราก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ จากเวลา เราก็เขียนบรรยายตามแผนภาพความคิดนี้นะคะจากเวลาเริ่มต้นก็คือ 5 นาฬิกา 20 นาที ใช้เวลา 2 ชั่วโมง จะถึง เวลา ค่ะถ้าเกิดเราวิ่งไป 2 ชั่วโมงนะคะจาก 5 นาฬิกา 20 นาทีวิ่ง 2 ชั่วโมงก็จะถึงเวลา 7 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ ถ้าหากว่า จากเวลา 7 นาฬิกา 20 นาที ถ้าใช้เวลา อีก 15 นาที ก็จะถึงเวลา จะถึงเส้นชัยเวลา 7:35 นาทีนะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบของเราเราก็จะสรุปได้ว่า นักวิ่งมาราธอนนะคะ จะถึงเส้นชัยเวลา 7:35 นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะสำหรับการ เรียนเรื่องโจทย์ปัญหา เรื่องระยะเวลานะคะ การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยจะทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจนะคะ วางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรา มีโจทย์ปัญหามาอย่างแรกเลยคือเราต้องอ่านก่อนอ่านทำความเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะเราก็มาตีความหมายว่ามันจะแสดงวิธีทำนะคะ เป็นวิธีบวกหรือวิธีลบนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ